อ่ะพร้อมยังเริ่มเริ่มจากเทโก้ไหม
ไปทีละคนเลยครับ
ไปทีละคน ทีละคนทีละคนอ่ะเริ่มจากเทโก้ก่อน ดูดเยอะๆ โอเค คิดว่าใช่ไหม
ดูก่อนดูก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
อ่ะดูก่อนนะโอเค คิดว่าใช่ไหม
ไม่น่าใช่นะไม่ใช่ครับ
อ่ะ
เยอะด้วย
คิดว่าใครได้เนโกะสามคนนี้
เทโก้
อ่ะบอสคิดว่าใคร
เทโก้อ่ะ
อ่ะคิดว่าเทโก้โอเคผิด ตุ๊กตุ๊กตาตุ๊กตาแซะได้อะไร
ไม่กระจายสักคน
น้ำปลา
เห็นไหมว่าแล้ว
แสดงว่าคนที่ได้ คือใคร
โอ้ย
ปิ่นจือแปลว่าทีมนี้ไม่ได้คะแนนเลยแปลที่พ่นมาให้หน่อยที่พ่นทอง มาแล้วนะ
บอสมา
หน้าทอง
หลับตาหลับตาหลับตา
ครับอันนี้ไม่กระจายอันนี้เน้นจิบๆไป
เข้าปาก มารอบต่อไป อ่ะเริ่ม
แกล้งปะ
อ่ะโอเค ใครได้เนโกะชา คิดว่าใคร
อันนี้ดูแอคอะ เก่งมากเลยแล้วอันนี้ก็แอคเหมือนกันแต่อันเนี้ยนี่ว่ามิวคิดว่ามิวได้
คิดว่ามีแข่งไหม อ่ะบ๊อบได้อะไรเฉลย
น้ำปลา
น้ำปลาตองเฉลยเลยตองได้อะไร ได้เนโกะ
โดนเหมือนกันโดนโดนคน
แสดงว่ามิวได้อะไรสเมอร์นอฟสเมอร์นอฟอ่ะโอเคทีมงานพ่นได้เลยค่ะ
เดี๋ยวจะสอนให้ดูประสบการณ์มันต่างกันครับ
เขาปานดูดก่อนดูเยอะๆดูเยอะๆอ่ะดูดูดูใช่หรือไม่ต่อไปโอ้ใจเย็นอย่าพึ่งสิ โอ้ก่อนดูทีละคนโอ้ ใช่ไหม
ผมตอบเลยครับตอบแล้ว
อ่ะทีละคนเปียสเปียสตอบใคร
เขาปั้น เขาปั้น เข้าบ้านครับเขาปั้น
เขาป้านอ่ะการ์ดตอบใคร
เข้าบ้านครับ
อินดี้
เขาปั้นครับ
อ่ะเขาป้านเฉลยเลยเกมไว
เฮ้ย
อะไรอ่ะอู่น้ำปลา
เฮ้ยเฮ้ย
คนที่ได้คือเต้ย
เฮ้ยไม่ใช่เว้ย
ทีมงานพ่นเลยค่ะ
กูว่าแล้วเติมแรงมาด้วย
ไปพ่นหนักๆเอาหนักๆเอาหนักๆเอาหนักๆพร้อมนะ
อ่ะพร้อมมานะอ่ะดูดูเพื่อนดูแล้วนะ
อ่ะหรือพร้อมทีละคนเถอะเออ
เปรี้ยวไหม
แอะ
อึกใหญ่อึกใหญ่ใช่ได้เลยยัด เดาเลย
อ่ะโอเค อ่ะเขาป้านคิดว่าใคร
เพียรครับ
อ่ะพี่เบียร์
คิดว่าอินดี้ครับ
เฉลยเลยสเมอร์นอฟอ่ะการ์ด
ผมไม่ไหวจริงผม
แสดงว่าเฟียสเนโกชาอ่ะได้สองแต้มแสดงว่าฝั่งนี้แพ้ไงก็โดนอีกรอบหนึ่งไปเลยค่ะอ่ะโดนรับรางวัลรับรางวัลแล้วเดี๋ยวเอาแก้วมาคืน
อันนี้นิดๆหน่อยๆพอเดี๋ยวเขาไม่มี
เตรียมตัวเก็บลูกโป่ง